สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในเกม Super Hot นะครับผม Super Super Hot Super ร้อน Super ตีนไก่กะโหลกเป็ดนะฮะ <laughs> อะไรของกู โอเคครับเข้าไปในมิตินะฮะมิติของ Super Hot Super ร้อน เฮ้อ อะจะอะ ดับเบิลยู เอส ดี ในการเดินนะครับ ยิง เออ ยิงสวนเลย เออ ฮอต จะ อ๋อ นี่ก็คือ edit replay สามารถ edit replay ได้ด้วยนะครับ อันแรกคือสอนนะครับผม ต่อไป คลิก weapon โอ้โห ไม่โดนอีก เอื้อ เยี่ยม อะไร ผมกด R ค้าง เอ้า reset แม่เจ้า โอเค ถือว่าเป็นการประหยัดกระสุนอีกรอบหนึ่ง เหมือนเดิม เอาไม่ใช่ เฮ้ย ไม่โดนว่ะ เฮ้ย เฮือตาย อุ้ยอุ้ย แม่งมาโหด คือผ่านแล้ว ไม่ต้องไปกด replay หรอก ตอนนี้ผมกำลังงงอยู่ครับ ว่า <laughs> เกิดอะไรขึ้น โอ้โห what the fuck ฟิวฟิว เออ เอาแล้วจะไปผ่านยังไงวะเนี่ย เออ เข้าหน้า too slow ต้องค่อยๆเดินเลยปะเนี่ย โอ้โห ซ้ายปึ๊บปึ๊บขวา ยังมายิงตรงนี้อีกเหรอ มึงพลาดแล้ว เอื้อ เออทำไมต้องปาปืนเนี่ยวะ เก็บปืนมันไม่ได้เหรอ หุ้ย โอ้ชิต กดคลิกขวา ปุ้ง แล้วก็หยิบปืนมา แล้วก็ยิง โอเค ไม่โดนอีกเหรอ โอ้โห โจ โนเอโมพระเจ้า เอ้ายิงกันเองแต่ว่ากูก็แพ้ สมาธินี่ คือปืนปืนปืน ไอ้บ้าเอ้ย ยิงจะเออ มึงยิงจากข้างในจากข้างนอกเลยเหรอ หุยอู้เลย ยิง กระสุนปะทะกันได้ด้วย โอ้ อ้วโอ้ยอะไรวะมึงลาดมันเล่นยากนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับผม เอ้ยเดี๋ยวหยิบปืนมาก่อน โอ้โห มันยังจะพลาดอีกหรือ โอ้ยแขนขาด แตก แล้วก็ โยนปืนแล้วก็ อ่าเป็นไงแจ่ม อิช อิช แล้วก็โป้งโป้งโอ้โหคือทำภาพโซโลให้เราแบบเดี๋ยวตอนมากอตอนเร็วๆมันจะดูเท่ครับผมจริงๆ คำวิชอ่ะอุ้ยจ่อ หยิบดิ เฮ้ยแล้วข้างหลังมีอะไรอีกปะวะ ปืนไม่มีแล้วนะ ยอมไปตายก่อนแล้วกันเฮ้ยโอ้โหมีปืนด้วย What the fuck โอ้โอ้เข้าหน้าเลย มันต้องทิ้งอ่ะ เพราะเราพลาดจุดนี้ไปแล้ว ต้องหยิบตั้งแต่ตอนนี้เลยปะ เอ้ยอย่ามีปืนอีกแล้ว อะไรวะอ้าว นี่มึงรู้ได้ไงอ่ะ ยิงยิงเออตาย เดี๋ยว อือเทยังเทยัง เอ้ยอะไรอะ โอ้โห มึงบั๊กในกำแพงไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปืนอยู่ไหน อย่าเข้ามาใกล้ Try again. Oh shit. รู้สึกว่าปืนมันจะหมดแล้วนะ หยิบปืนทันแล้วแล้วไงต่อ ได้เปล่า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  ยังไงยังไง หัวไหม โอเค โอ้โหจบปึ้ง ตูมตูม โอ้โหโคตรเท่อะ หันมายิงพอดีเลยนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูภาพช้าผม ภาพไวดีกว่านี่นี่นี่โอ้โหมันเป็นเสียงๆเลย เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ เอ้าไม่ใช่ ต่อยปืน ปืนกันข้างหัวไปหันป๊าบโอ้โหหันมองกล้องด้วยยิงหัวแตก หัวแตก แล้วก็หัวแตกอย่างอีกอันหนึ่งอืมแตกแล้วก็ปาปืนใส่โชกโชกจนตายแล้วก็หลบกระสุนได้ทัน หันมายิงหัวโป่งอุ้ยเนี่ยแม่งฉากโคตรเด็ดอะ โป่งเป็นไง ปาปืนจากระยะนี้ได้ปะเออปาเองนี่หว่า <laughs> ปาเองก็บ่นเองอะไรวะ โอเคช่างมันนะผม เราจะ เล่นต่อไปนะครับจนกว่าเราจนกว่าผมจะรู้สึกว่าไม่ผ่านแล้วจริงๆอะไรเนี่ย เดี๋ยว เออเจอ What the โดนบีบโดนบีบอัด เปลี่ยนด่านกระทันหันเหรอหรือไง เราเหมือนอยู่ในโลกอะไรสักอย่างหนึ่งอ้าวนี่ Super Hot อะไรฟะ ถ้าไปเล่นด่านเดิมนี่ผมเลิกเลยนะเนี่ย ขี้เกียจเล่นแล้วแม่งนานเกิน อัปเดต ปึ๊บแล้วก็โหลดเข้าวิ่งวิ่ง โหถ้าเหมือนเดิมนี่เครียดเลยเนี่ยเครียดเลยกูเครียดเลย สภาพเหมือนจะใช่เฮ้ยไม่ใช่ครับ เออเอารถก็กระโดดเนี่ยมันลืมไปโทษกรรม ฉันเจ็บเหลือเกินจำ อุ้ยเยส ยังต่ออ่ะมันก็ยิงหัวแตกกันเลยเนี่ย โอ้โหเฉียดไปนิดนึง แตกนะนะ แม่งหลบได้อีกอะ เฮ้ย เอาอีเนี่ยดีกว่า มันเดินอะไรวะ กระโดด ตูม เออโอ้ยากจริงๆมันต้องกระโดดปุ๊บแล้ววิ่งไปเลย เออ เออเอากูวิ่งเข้ากระสุนซะงั้น เฮ้ยไม่ใช่ง่ายๆยากยากยากง่ายง่ายยาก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 ง่ายง่าย เดี๋ยวมาติดชัดๆ แตก ว้าว อุ้ยกี่คนวะน่ะ โอ้โหเอ้ยไม่แม่งมาบานเลยครับ มึงเกิดมาจากอะไร เกิดจากอะไรอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่เอาปืนแตกโอ้เครียดเลยทีนี้มึง ดี เอ็ม โอ หมด อย่าหยิบอย่าหยิบลูกอย่าหยิบ เออ เป็นไงครับปุ้ง ปุ้งปุ้งโอ้โหนี่นานมาก ยิงยากนะครับบอกเลย แม่งเท่นะครับถ้าเกิดเอาทำเป็นหนังเลยแต่แม่ง มันหน้ามันแปลกๆอ่ะมันไม่มีตัวละครอ่ะถ้าถ้าเกิดเอาไปทำตัวละครนี่ผมว่า work ได้ work น่าดูเลยเฮ้ยจะเอา ยิงแล้วข้างหลังกรู โอ้แดงๆบานเลยครับ อุ้ย มีใครมาอีกไหมไม่มีแล้ว อุ้ย จึ๊ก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  สุดยอด โอ้ยชิต กระสุนโอ้โหกระสุนทักกระทะกระสุน เจาะ ไปเลยเพื่อความเซียน เซียนแล้วเริ่มเรียนรู้ ฮู้สุดยอด จริงๆมันรู้สึกยิ่งเล่นรู้สึกแบบยิ่งเพลินแต่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง โอ้โห อยู่ในร้านครับแม่งคนเดียวแม่งบู๊สามารถแบบอย่างกับหนังบู๊เลยครับ เนี่ยดูโอ้โห พอแล้วมึงจะซูเปอร์ร้อนถึงไหนทำไมที่บ้านไม่ได้เปิดแอร์หรือยังไง อู้จะอู้นักโทษโอ้ shit just kidding fucker ฟาดฟาด จะแตกแล้ว เออ โห โคตรเท่ ปับปับปับ มันเอาซูเปอร์มาดังมามาดังทุยมาบังอ่าวิดีโอที่เราทำเมื่อกี้นี้นะฮะ Understand ใช้ได้ อะไรเพื่ออะไรเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ออกไปข้างนอกเจออะไรโอ้โห ของกรูอันเนี้ย จากไหนอีก โอ้โห เออโอ้โหกี่คนวะน่ะสี่ โอ้โห เยอะไป เอ้าโอ้โหข้างหลังอีกโอเคนะผมว่ามันก็ ก็สนุกพอสมควรนะครับเกมนี้ ไม่ต้องรีวิวเลยมากมายเห็นภาพกันเลยนะครับ ยิงแตกด้วยนะ เอ้ยป่าพลาด ชิบหายแล้วมาสอง เอาไงดีวะ It's time headset อะไรอะไร โอ้โห เอื้อ ยอมยอมจริงๆ
You are listening to Monster.